สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นเหรียญประคำรอบนะครับผมหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมโดยส่วนตัวผมเนี่ย จะมีโอกาสพบเจอน้อยแล้วก็หมุนเวียนค่อนข้างน้อยนะครับผม เนื้อเงินหรือว่าเนื้อนวะเนี่ยจัดสร้างอยู่หลักร้อยเหรียญนะครับส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม ส่วนวาระในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ก็คือทำไว้ทางทางวัดเนี่ยทำไว้แจกคณะกรรมการกฐินพระป่าครับผมรวมถึงญาติโยมที่มาทำบุญในในกฐินหรือว่าพระป่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมนะครับแล้วก็จะมีเม็ดประคำรอบก็คือเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตุ่มกลมๆมนๆเหมือนเม็ดประคำนะครับรอบเหรียญด้านหน้าของท่านอยู่นะครับผม แล้วก็การแกะบล็อกใบหน้าเนี่ยก็จะมีความสวยงามนะครับด้านล่างมีตัวอักษรอาจารย์หนู อ่าเนี่ยครับฉินนกาโมนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญหลายๆรุ่นของท่านนะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดนะหนึ่งตัวนะครับบริเวณธงนะครับผมนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยก็สร้างหลัก ไม่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับตามบันทึกส่วนนวะกับเงินเนี่ยก็คือหลักร้อยเลย นะครับ รูปแบบเหรียญก็จะสวยงามนะครับเป็นรูปทรงไข่นะครับผมเหรียญประคำรอบนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้ากันก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับจดจำรูปแบบเหรียญจดจำพิมพ์นะครับผม ตัวเม็ดประคำเนี่ยจะกลมนูนเด่นคมชัดนะครับผมแล้วก็ขอบเหรียญตรงช่วงด้านในนะครับจะเป็นเว้า slope แอ่งแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับผมไม่มากนะครับพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมมีความเรียบนะครับ ตัวของหลวงพ่อเนี่ยก็จะมีมิติคมชัดนะครับผม นะครับส่องเข้าดูที่ใบหน้านะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผม มีด้านในเม็ดตามีเม็ดตากลมคมชัดนะครับ เราตะแคงดูเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเบ้าตาลึกคมชัดนะครับผม ดูเส้นสายการแกะบล็อกนะครับ ร่องแก้มลึกๆรอยย่นบริเวณเหนือริมฝีปากเห็นไหมครับ ใบหู เส้นเกศา เนี่ยครับ เส้นหน้าผาก เนี่ยครับเป็นร่องนูนใหญ่นะครับผมนี่ฝั่งนี้จะเห็นเส้นเกศาเป็นริ้วชัดเจนนะครับ นี่ครับแก้มตอบเล็กน้อยตามใบหน้าของท่านนะครับผม นี่แล้วก็เลื่อนลงมาดูที่คอเห็นไหมครับจะมีการแกะบล็อกให้เป็นริ้วๆเส้นๆเหมือนรอยย่นของผิวหนัง นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงคอของท่านนะครับผม กระดูกไหปลาร้า นี่ นูนเด่นคมชัดนะครับผมรวมถึงริ้วจีวรนะครับ แบ่งเป็นเส้นเป็นสายเป็นสัน แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกนะครับ อยู่ในร่องของริ้วจีวรนะครับ นี่ตัวสังฆติเนี่ยเป็นสันคมชัดนะครับผม แล้วก็พื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนวิ่ง เนี่ยครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเหรียญเลยนะครับผม นี่ดูริ้วจีวรนะครับ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรก็จะเป็นริ้วเป็นสันชัดเจนมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรก พื้นเหรียญ นี่ มีเส้นเสี้ยนหรือว่าเส้นขนแมวเห็นไหมครับ นี่ที่สังกติก็มีพื้นเหรียญฝั่งนี้ก็จะเห็นชัดเห็นไหมครับ นี่เส้นเสี้ยนเส้นสายฝนเป็นน้ำตกเลยครับ นี่ครับมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับของพื้นเหรียญ เป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับเว้า slope ตรงขอบด้านใน แกะบล็อกใบหน้าได้สวยงามนะครับผมจดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ด้านล่างตัวอักษรเป็นแท่งเป็นสันคมชัดนะครับผม อาจารย์หนูฉินนกาโมนะครับหรือว่าหลวงปู่หนู แล้วก็ที่มาของเหรียญประคำรอบนี่ครับ เห็นไหมครับ กลมนูนมนคมชัดนะครับผม เม็ดประคเม็ดประคำที่อยู่รอบๆนะครับ นี่ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมขอบเหรียญ เห็นไหมครับเม็ดประคำก็จะกลมนูนนะครับ นี่เส้นเสี้ยน คมๆนะครับผม ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึง ริ้วจีวรคมชัด ลำคอมีการแกะบล็อกให้เป็นริ้วๆเส้นๆเหมือนรอยย่นนะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับมีการต่อโค้ดณหนึ่งตัวอยู่ด้านในธงนะครับผมหูเหรียญเจาะได้สวยงามนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับ ปิ้นซ้ายขวาหรือบนล่างนะครับผม นะครับตรงคอหูเหรียญนะ จะมีรอยพับหรือว่าขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ นี่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ตัวหนุมานเนี่ย จะเป็นลักษณะการกัดกดก็คือผิวจะเป็นเหมือนมะระนะครับผมนะครับจะเป็นผิวคล้ายๆผิวมะระนะครับเดี๋ยวลงกล้องจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเส้นสายฝนเฉียงๆนะครับทั่วทั้งพื้นเหรียญเลย เดี๋ยวเราดูที่หูเหรียญก่อนนะครับผม นี่ครับหูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับใต้หูเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ขีปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับตรงคอหูเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรอยพับนะครับผม นี่ขีปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ เส้นสายฝนบริเวณพื้นเหรียญนะครับเห็นไหมครับ นี่ เฉียงเฉียงนะครับผม นี่ วิ่งทะลุตัวหนุมาน รวมถึงด้านล่างของพื้นเหรียญเห็นไหมครับนี่ นี่เส้นสายฝนเส้นเสี้ยนชัดเจนนะครับ ลักษณะตัวหนุมานเนี่ยก็จะเป็นผิวมะละเห็นไหมครับ มีโค้ดหนึ่งตัวนะครับผมโค้ดนะก็จะตอกอยู่ด้านในบริเวณธงนะครับผมนี่ช่องว่างของธงนะครับ นี่เส้นสายฝนคมๆนี่ บริเวณพื้นเหรียญนะครับผมวิ่งทะลุตัวหนุมานมา รายละเอียดของตัวหนุมานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวธงตัวลูกศร หรือว่า กางเกงเสื้อ เนี่ยครับมีความคมชัดนะครับผม นี่ครับ ดูลูกศรครับ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมมีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดให้เห็นเป็นระยะนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีการแกะบล็อกสวยงามแล้วก็ ดูไม่ยากครับผมดูง่ายนี่ครับ เส้นเสี้ยนคมชัดนะครับผมมาดูขอบตัดนะครับขอบตัดก็จะเป็นการตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผม ลักษณะฟันตัดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปตรงช่วงประมาณสักกลางเหรียญนะครับเห็นไหมครับจะเป็นสามบั้ง เนี่ย เห็นไหมครับ เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นจุดนี้ก่อนเลยตรงประมาณช่วงกลางเหรียญนะครับ นี่ เป็นบั้งนูนขึ้นมานะครับ นี่ นี่ครับตรงช่วงประมาณกลางเหรียญพอดีนะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผม จดจำลักษณะฟันตัดนะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมนี้ก็จะเป็นเหรียญประคำรอบนะครับผมหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ได้เหรียญรุ่นอื่นบล็อกอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ